นี่โรงทอจะเจ๊งอยู่แล้วอ่ะ ยังมีกระจิตกระใจมาร้องรำทำเพลงกันอีกเหรอครับ
ทำไมวันนี้หอมจังเลย
เนสกาแฟ Blend and Brew สูตรใหม่ หอมขึ้น กลมกล่อมขึ้น
รักเลย
อร่อยกรอบ Pringles เพิ่มความมันให้ทุกแมตช์ เปิดความมันด้วย Pringles
นี่ปลาการ์ตูนอยากเห็นบ้างอะช่วยเพื่อนเห็นยังไงดีนะ
โฟร์โมสต์โอเมก้าสามหกเก้า Go วัน Plus มี ดี เอช เอ ยี่สิบเจ็ดมิลลิกรัม สฟิงโกไมอิลิน
ทำแว่น วี ไอ เพื่อนเห็นปลาการ์ตูนแล้ว
โฟร์โมสต์โอเมก้าสามหกเก้า Go
ความร้อนทำร้ายให้ผมช็อตเสีย ต้องลองโดฟสูตรอัปเกรดใหม่ เซรั่มอนุภาคเล็ก ช่วยบำรุงผมเสียตรงจุด ให้ผมช็อตเสียกลับมาดูสวยมีชีวิตชีวา สูตรใหม่ไม่มันแล้วนะ ต้องลองโดฟ
แดดมา หน้าคล้ำ ซ้ำยังเป็นฝ้าอีก งั้นต้องเซตนี้ ดีดีครีมกันแดดแตงโม หน้าดูใส เซรั่มลำไยช่วยลดเลือนฝ้าแดด เซรั่มแครอทช่วยลดเลือนริ้วรอย ใช้ด้วยกันมัน work มาก จากจุฬาเฮิร์บ
อีทดวงใจหทัยการค่ะ ปัจจุบันอายุ เจ็ดสิบ ปีแล้วนะคะ ทำงานอยู่ในวงการบันเทิงนี้มากว่า ห้าสิบ ปีแล้วล่ะค่ะ เป็นผู้หญิงที่ชอบทำงาน ตื่นเช้านอนดึก เวลาจะเดินทางไปถ่ายละครถ่ายหนังที่ไหนแม่อีทเป็นคนขับรถเองตลอดค่ะ อายุมากขึ้นก็ต้องใส่ใจตัวเองมากขึ้น เลือกทานอาหารให้หลากหลาย ครบห้าหมู่ค่ะ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ พักผ่อนให้เพียงพอ และเสริมด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร น้ำมันงาดำ น้ำมันรำข้าว เครื่องหมายการค้าสุภาพโอสถ ที่ผสานสองส่วนประกอบสำคัญ น้ำมันงาดำและน้ำมันรำข้าว ทานแล้วรู้สึกดี มีความสุขที่ได้ใส่ใจตัวเองค่ะ และแม่อีก็เชื่อนะคะว่าทุกคนมีความสุขในช่วงวัยที่แตกต่างกันไป แต่ความสุขที่แท้จริงไม่ว่าจะเป็นช่วงวัยไหนก็คือการที่เราได้ใส่ใจตัวเอง แม่อีเชื่อค่ะ ว่าคุณผู้ชมสนใจขวดนี้แล้วล่ะค่ะ ทุกวันนี้ยังทำกิจวัตรประจำวัน ออกกำลังกายไหว้พระไปทำบุญทำกิจกรรมหลาย ๆ อย่างกับเพื่อนๆ คือเดอะแก๊งของแม่อีทนั่นแหละค่ะ เติมความสุขในชีวิตเหมือนอย่างแม่อีทสนใจผลิตภัณฑ์น้ำมันงาดำน้ำมันรำข้าว แอดไลน์มาคุยกันได้เลยนะคะ
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร น้ำมันงาดำ น้ำมันรำข้าว เครื่องหมายการค้า สุภาพโอสถ หนึ่งกระปุก สามสิบ ซอฟเจล ราคา สามร้อยห้าสิบ บาท โปรโมชั่นพิเศษ สั่งซื้อขนาด สามสิบ ซอฟเจล สี่ กระปุก แถมฟรี สี่ กระปุก ซื้อ สี่ แถม สี่ รวม สองร้อยสี่สิบ ซอฟเจล ปกติ สองพันแปดร้อย บาท แต่คุณจ่ายเพียง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น เฉลี่ย ซอฟเจลละไม่ถึง หก บาท โทรหาเราตอนนี้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หก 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 เก้า ห้า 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 ย้ำ ศูนย์ สอง หก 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 เก้า ห้า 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 หรือช็อปง่ายๆได้ที่นี่ สแกนเลย โปรโมชั่นตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพั ห้าร้อยหกสิบหก ทีวีเดเร็กชีวิตดีๆ มีได้ทุกวัน
คิวมินซีเครื่องดื่มขมิ้นชันสกัดผสมเลมอน อร่อย
คิวมินซีคิวสำคัญทุกวันของชม
ยาสีฟันเทพไทยแจกโชคทองเขาจัดหนักจัดเต็มเลยนะพี่แท่ง
ใช่เลยกันนี่โอกาสดีเลยนะใครที่ยังไม่เคยใช้เทพไทยได้ทั้งลองใช้ได้ทั้งลุ้นโชคทอง
ใช้นิดเดียวปากสะอาด
แถมยังได้ลุ้นโชคทองอีก
วันนี้ถึงสองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาดเทพไทยแจกทองรวมมูลค่า สิบหกล้านแปดแสนบาทลุ้นหนึ่งล้านบาทหนึ่งรางวัลและ หนึ่งหมื่น บาท ยี่สิบ รางวัลทุกสัปดาห์เพียงเขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรในกล่องเทพไทยส่งตู้ปนสิบรังสิตปทุมธานีหนึ่งสองหนึ่งสามศูนย์หรือใส่กล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าวันนี้ถึงสองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ซุปเปอร์กาแฟโฉมใหม่ ซองเปลี่ยนแก้วเปลี่ยนโลโก้ใหญ่หอมอร่อยไม่เปลี่ยนตัวจริงอย่าหยิบผิด
New Fortuner Leader สัญลักษณ์ใหม่แห่งความสำเร็จ สำหรับผู้นำที่พร้อมลุยในทุกสถานการณ์ สะท้อนความสำเร็จในแบบคุณกับ Fortuner Leader Generation
เพราะทุกคนยังมีความฝัน Exim Bank กล้าที่จะเชื่อมั่นในทุกความฝันของคนไทย Exim Bank กล้าพัฒนาเพื่อคนไทย
ช่องวัน สามสิบเอ็ด และช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ร่วมถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์ดูสดทั้ง หก แมตช์ ประเดิมแมตช์แรกทีมชาติญี่ปุ่นพบทีมชาติคอสตาริกาวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน เวลา สี่โมงสี่สิบห้า นาทีและต่อด้วยทีมชาติบราซิลพบกับทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์วันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนเริ่มเวลา สี่ทุ่มสี่สิบห้า เป็นต้นไป
แปะคิดว่าเต้ยเป็นคนทำจริงๆไหม
ไม่รู้สิ
ผมมีเรื่องสำคัญมากครับ อยากจะขอคุยกับสารวัตรภูวดล
เลือดข้นคนจางคืนนี้สองทุ่มครึ่งหลังข่าวในพระราชสำนัก
สนับสนุนโดยเป๊ปซี่ไหนก็อร่อยเหมือนกัน ผิวคล้ำมีริ้วรอยหน้าเป็นฝ้าจัดการด้วยจุฬาเฮิร์บสามสอง ปลากระป๋องโลซ่าของโปรดประโยชน์เยอะ Car for Cash พร้อมใช้
สนุกกันจังเลยนะครับ นี่ลงทอจะเจ๊งอยู่แล้วอ่ะ ยังมีกระจิกกระใจมาร้องรำทำเพลงกันอีกเหรอครับ
ตะวัน ทำไมพูดแบบนั้นล่ะลูก ทุกคน